สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ผมได้ หยุดทำคลิปไปสักพักใหญ่ๆนะฮะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสกลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าเมื่อวันก่อนเนี่ย ผมอัปเดตเอฟเฟกต์บอร์ดแล้วก็มีน้องๆบอกว่าเฮ้ยพี่ช่วยทำรีวิวให้ดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยถือโอกาสทำคลิปลงไว้ในช่องเลยกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเอฟเฟกต์บอร์ดของผมมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากตัวแรกเลยนะครับ อ่า ก็จะเป็น Wah Crybaby นะครับ สามัญประจำบอร์ด อ่า ตัวที่สองก็เป็น Fender Santa Ana Overdrive นะครับ ตัวต่อมาก็เป็น อ่า Carl Martin Plexitone ตัวนี้หายากเหมือนกัน ตัวที่สามเนี่ย อันนี้สืบเนื่องมาจากไอ้ Carl Martin ตัวเมื่อกี้แหละ <laughs> ก็เลยได้ตัวนี้มาก็คือ Friedman Dirty Shirley นะครับ อ่า ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็น Two Note Le Crunch นะครับ ตัวนี้ผมใช้ เอ่อ มันทำหน้าที่เป็นเหมือน Preamp เป็นเหมือนหัวแอมแหละครับ นะครับ แล้วก็ส่วนตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็น ที ซี Electronic นะครับ Plethora ห้า เอ็กซ์ หรือ เอ็กซ์ ห้า ก็ไม่รู้ <laughs> อ่า นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ผมใช้ก็จะเป็น Boss จี อี เจ็ด นะ ตัวนี้ผมจะเอาไว้ใช้ Boost เวลา เอ่อ โซโล่นะครับ แล้ววิธีการต่อก็คือ ผมจะต่อจากตัว หลังจากที่วาล์วแล้วเนี่ย ผมก็เข้ามา Overdrive Input Overdrive แล้วก็ต่อไปที่ Plexitone นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Dirty Shirley นะครับ แล้วเข้า Input ของ Two Note Le Crunch นะครับ ส่วน ที ซี Plethora ห้า เอ็กซ์ เนี่ย ผมจะ send return เข้ากับตัว Two Note ทำให้มันทำหน้าที่เหมือนหัวแอมนะครับ แล้วก็ส่วน เอ่อ อี คิว จี อี เจ็ด นะครับ เอ่อ ผมก็จะ insert เข้าไปใน Plethora อีก อีกทีหนึ่งนะครับ เอาไว้สำหรับ boost นะครับ อ่ะ เดี๋ยว เรามาเริ่ม ทดสอบกันดีกว่านะครับ เบื้องต้นเนี่ย เอฟเฟกต์เสียงแตกเนี่ย ผมจะ ทำการปรับย่าน อี คิว ไว้ให้ค่อนข้างจะเหมือนกับเสียง clean แล้ว นะครับ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ปรับพวก อี คิว อะไรเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะคลิปมันจะยาว แต่จะให้ฟัง character ของเอฟเฟกต์แต่ละตัวแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียง clean ครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ Overdrive เลยนะครับ Overdrive ตัวนี้ข้อดีของมันคือผมชอบตรงที่ว่ามันมี อี คิว ซึ่งสามารถจะจัดการกับพวก ย่านความถี่ต่างๆได้ง่ายนะครับอืมก็เลย เอามาไว้ในบอร์ดนะครับ แล้วก็ผมเป็นคนชอบ ที่จะ ใช้ Overdrive ในการที่จะ boost เสียงแตกนะครับ ก็เลยต้องมีไว้สักหนึ่งตัว เสียงก็ออกจะ เหมือนไปแนวแนวทางอังกฤษหน่อยนะ ผมว่านะ ข้อดีของตัวนี้อย่างหนึ่งคือสามารถเลือก boost ได้นะครับว่าจะให้มันเป็น boost ดัง นะหรือหรือว่าจะให้มันเป็น boost เอ่อ gain ในตัวของมันเองก็ได้นะครับ อ่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวผมลอง เล่นโซโล่เดี๋ยวผมลองเล่นโซโล่แบบเดี่ยวๆใส่ delay หน่อย อ่า นี่ครับเสียง ของ Fender Santa Ana Overdrive นะครับอ่า ตัวตัวต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาอยู่กันที่ Carl Martin Plexitone นะครับ ตัวนี้จริงๆอ่ะผมชอบที่สุดในบอร์ดนะเพราะว่าเสียงมันมีคนรู้ว่ามันเท่ดีแล้วก็ พวกย่าน low ย่านแหลมเนี่ยทำออกมาได้ ค่อนข้างที่จะแบบ อึบอับดีนะครับเดี๋ยวลองฟังดูตัวนี้เนี่ย มันจะมีเอ่อแตกสอง channel ก็คือมี crunch กับเอ่อที่เป็น high gain นะครับตอนนี้ที่ผมสังเกตเนี่ย crunch มันจะออกเสียงกลางเด่นกว่า high gain นะครับ แต่โดยภาพรวมเนี่ยตัวเนี้ยจริงๆอ่ะ ผมผมชอบนะผมติดมันตรงที่ว่าเสียงกลางมันค่อนข้างสกู๊ปหน่อยแต่ผมเป็นคนที่เล่นเสียงกลางแบบ ชัดหน่อยเด่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย จะจะติดใจมันแค่ตรงนี้เองแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยถือว่า ทำออกมาแล้วแบบถูกใจที่สุดเลยนะ <laughs> ในในในบอร์ดเอฟเฟกต์อันนี้นะครับ เดี๋ยวลองฟังดู เดี๋ยวผมลองปรับ gain ไว้สักเก้าโมงเช้าก่อนนะแล้วเดี๋ยวเล่นเทียบให้ฟังระหว่างเอ่อ crunch กับ high gain เดี๋ยวเราปรับ gain ไปที่บ่ายโมงเอ่อที่ตอนเที่ยงนะครับ อ่าเดี๋ยวขอ gain ที่บ่ายสามโมง คือสำหรับผมเนี่ย channel crunch channel เดียวก็เหลือๆแล้วนะสำหรับผมนะอ่า ลองดูฮะ เสียงเสียงย่าน low เนี่ยทำค่อนข้างได้อึบอับดี อ่าโอเค ส่วน ตัวตัวที่สามเนี่ยเป็น boost นะ boost ตัวนี้ก็เสียงดีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองเล่นให้ฟัง ขออนุญาตใส่ reverb หน่อย คร่าวๆนะครับ <laughs> คร่าวๆ ตัวต่อมาก็คือ เอ่อเป็น Friedman Dirty Shirley นะครับ คือจริงๆตัวเนี้ยไม่ได้ตั้งใจ <laughs> จะเอามาลงไว้ในนี้ แต่เรื่องของเรื่องคือเนื่องจากว่า Plexitone เนี่ย มันสามารถทำเสียงออกมาได้แบบเออ ดีแล้วอ่ะ ถูกใจมากฮะ แล้วก็มันก็เลยเกิดโจทย์ที่ว่า เอ๊ะแล้วเราจะเอาตัวไหนมาเทียบกับมันดี เคยเอาเอฟเฟกต์ของที่เป็นก้อนของคนไทยทำแล้วแบบ เออ มันสู้ Plexitone ไม่ได้อะนะ <laughs> เออ มันเหมือนพ่อกับลูกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ผมก็เลยแบบ อ่ะ เลยหาตัวนี้จัดมาถามว่าถูกใจไหม เออก็ถูกใจ Plexitone กว่า แต่ว่าก็ตัวนี้ก็ทำออกมาได้ดีนะครับ ตัว Friedman ตัวนี้เนี่ย เออผมใช้ไฟ สิบแปด โวลต์นะครับ ในการจ่ายไฟให้กับตัวของมันนะครับ เสียงมันก็จะมี headroom ที่ใหญ่หน่อย ก็ ก็สามารถที่จะมาฟัดเหวี่ยงกับ Plexitone ได้ เดี๋ยวลองฟังดูครับเดี๋ยวผมเล่นเทียบกับ Plexitone ให้ดูนะ เป็น Channel คันผมเปิด เอ่อ เกณฑ์อยู่ที่ประมาณ เก้าโมงเช้าเป็นไงบ้างครับ ตัว Dirty Shirley เนี่ยเสียงจะออกเป็นเอ่อสะอาดสะอาดนะครับ เสียงจะออกดูสุภาพหน่อยส่วนเอ่อ Plexitone เนี่ยจะออกแบบเกรี้ยวกราด <laughs> ใครที่ชอบเล่นแบบแนวเกรี้ยวกราดอะไรอย่างเงี้ย แนวที่แบบสับๆหน่อยอะไรเงี้ย ผมว่าน่าจะชอบ Plexitone แต่ว่าตัว Friedman เนี่ยผมก็น่าจะอยู่ในนี้ยาวเพราะว่าเอาไว้เล่นเพลงที่มันแบบกว้างๆเพลงตลาดตลาดหรือว่าเพลงที่มันไม่ได้แบบต้องโหดร้ายมากอะตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันคือเสียงกลางมันเยอะดี เยอะจนผมผมต้องคัดเสียงกลางลงไปอะฮะ ปกติเนี่ยเวลาถ้ามีเสียงกลางส่วนใหญ่ผมจะเพิ่มแล้วผมไม่เคยลด แต่ตัวนี้ต้องคัดออกนะครับ ก็ เดี๋ยวลองเพิ่ม gain ดูนะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองใช้ Overdrive Boost ดู ลด gain นะ อ่ะเปิด delay ด้วย ลองปิด Overdrive เปรียบเทียบดูนะครับ อ่า อันนี้ก็คือ character ของ Dirty Shirley พูดถึงว่า Headroom แล้วก็ Dynamic ที่ทำออกมาก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนเอ่อ Le_crunch เนี่ยจริงๆมันก็มีเสียงแตกอยู่ในตัวมันนะ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เสียงแตกก็ประมาณนี้ มันจะออกเป็น crunch เป็นวินเทจหน่อยอะไรเงี้ยฮะ ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของ ส่วนของ ที ซี Electronic เนี่ย ก็คิดว่าน่าจะมีคลิปให้ดูกันเยอะนะฮะ ที ซี Electronic เดี๋ยวเล่นให้ฟังคร่าวๆ ก็ เสียงก็คือตัวนี้ก็รวมเ, เสียงต่างๆของ ที ซี Electronic นะครับ เข้ามาไว้ในตัวเดียว ก็เป็นอะไรที่ใช้สะดวกดีเหมือนกัน อ๋อ แล้วก็ลืมผม ผมเซต อี คิว ตัวเนี้ยไว้ให้มันเป็น เอ่อสำหรับ Boost Solo เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดู เนี่ย boost boost แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับ คือสาเหตุที่เอ่อผมไม่ใช้ booster เนี่ย คือเวลาเราใช้ booster เนี่ย แทนที่ คือปกติเวลา booster เนี่ย ย่านทุกย่านมันจะโดน boost หมดเลย แต่ว่าเวลาผมโซโล่ผมอยากได้แค่เสียงกลางเพิ่มนิดนึง เสียงแหลมเพิ่มนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็อยากได้ดังเพิ่มนิดนึง ผมก็เลยใช้ อี คิว แทน นะครับ สามารถเอาไปใช้ได้นะฮะ แนะนำไปหลายคนแล้วเหมือนกันว่าเออลองดูนะครับ อี คิว คือบางทีเราถ้าเล่นสามชิ้นนะอาจจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะ ถ้าเราใช้ booster ปกติเนี่ย แต่ถ้ามันเป็น band ที่มันมีเครื่องเช่นเปียโนหรือมีเสียง string ที่เขามี low อ่ะเขามีย่าน low มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยย่านเบสอะไรเงี้ยถ้าเราไป boost เยอะอย่างเงี้ยครับเสียงเบสหรือเสียงย่านต่ำเนี่ยมันจะไปกวนกันอะไรอย่างเงี้ย เพราะบางทีกีตาร์เราแค่ต้องการย่านกลางย่านแหลมให้มันโผล่ขึ้นมาเฉยๆเท่านั้นเอง ก็ลอง เอาไปพิจารณาดูได้นะครับ ก็สำหรับรีวิวบอร์ดเอฟเฟกวันนี้ก็ขอไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้ามีอะไรใหม่ๆมาอัปเดตให้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ